ถ้าสตรีมมิ่งหรือแม้แต่ซีดีนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของดิจิตอล ดิจิตอลมันคือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งใช่ไหมครับมันก็จะมีความเป็นระเบียบในเสียงของมันซึ่ง มันก็จะไม่มีความ เรียกว่าจะเรียกว่าจะไม่มีความหลากหลายในเสียงจะไม่มีเนื้อเสียง ที่เป็นธรรมชาตินะครับส่วนแผ่นเสียงเนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกว่าความเป็นอนาล็อก เหมือนเราดู แสดงสดๆนะฮะ มีการแยกว่ากีตาร์อยู่ตรงนี้กลองอยู่ตรงนี้เสียงร้อง ดังเบาเนี่ยอยู่ที่การ mix ของของคนที่ผลิตเพลงนะครับ สวัสดีครับผมชูนะฮะเป็นเจ้าของร้านแผ่นเสียง Get Back and Jude Records ครับทำไมต้องฟังแผ่นเสียงก็คือแผ่นเสียงเนี่ยจริงๆแล้วมัน มันคือสิ่งที่มนุษย์ฟังกันมามากที่สุด นึกออกใช่ไหมครับก็คือหลายๆสิบปีเนี่ยก็คือแผ่นเสียงเนี่ยอยู่กับมนุษย์มา ตลอดเพียงแต่ว่าเวลามันเปลี่ยนไปเทคโนโลยีมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วแผ่นเสียงมันก็คือ ของจริง คือธรรมชาติแผ่นเสียงเนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกว่าความเป็นอนาล็อก ความอนาล็อกก็คือว่า เอ่อเป็นเป็นของแท้ๆที่เหมือนกับว่าเราได้ฟังเพลงจากศิลปิน นะครับ สดๆนะฮะ ในเรื่องของดนตรีเนี่ยทั้ง กีตาร์เบสกลองหรือเสียงร้องเนี่ยครับมันก็จะมีมิติ มีการแยกส่วนที่ชัดเจนนะเหมือนเราดู แสดงสดๆนะฮะ เราก็จะได้อรรถรส ของการฟังเพลงที่แบบ จริงๆแล้วก็ชัดเจน
แผ่นเสียงที่ที่อยู่ในตลาดตอนนี้ครับมันเป็นแผ่นเก่าหรือเป็นแผ่นใหม่ครับ
ครับ เออจริงๆมีหมดเลยนะครับก็คือถ้าตลาดมือสองก็ จะมีแผ่นเก่าด้วยซึ่งก็เยอะมากๆนะครับแล้วก็ยังมีแผ่นเสียงที่ผลิตใหม่กันมาเรื่อยๆ ตั้งแต่นับตั้งแต่ประมาณสักสิบปีที่แล้วเนี่ยที่แผ่นเสียงได้เริ่มมีกระแสขึ้นมานะครับแล้วก็มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับจนถึงวันนี้ก็คือ ไปยาวๆเลยนะครับในเรื่องของการผลิตแผ่นเสียงที่ที่ remaster หรือว่า reissue ออกมาใหม่
ยิ่งเก่ายิ่งแพงไหมครับ
อืมจริงๆถ้าถามถ้าถามว่าแพงมันมันน่าจะอยู่ที่ ตัวศิลปินมีความนิยม แล้วก็ความที่ผลิตออกมาเยอะหรือน้อยแค่ไหน นะครับ แต่ว่าถ้าในถ้าถามว่าความเก่าในแง่ของ การผลิตอย่างเช่น The Beatles ออกมา ปั๊มแรก นะครับปีอัลบั้มแรกหนึ่งเก้าหกสามอย่างเงี้ย กับที่ผลิต reissue มาหนึ่งเก้าหกเก้าอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ปีหกสามก็ย่อมแพงกว่าอยู่แล้วนะครับก็เหมือนเหมือนพระเหมือนของเก่าที่เป็นต้นต้นแบบเป็น master เดิมนะครับ เพลงไทย พูดถึงราคาใช่ไหมฮะ นั่นเพลงไทยน่าจะอยู่ที่ความหายากละความหายากแล้วก็สภาพที่มัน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 มีอยู่ออกมานะครับอย่างเช่น บางช่วงที่ เป็นเสียงผลิตออกมา คือเขาคงไม่ได้คิดว่า วงนี้จะดัง นะครับมันก็อาจจะมีมีค่า นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในสมัย ยุค แปดสิบ หรือ เก้าสิบ เนี่ยครับ แผ่นเสียงเนี่ยจริงๆแล้ว ที่ผลิตมาเยอะๆเนี่ยมันจะอยู่ในสถานีวิทยุ ซึ่ง เอาไว้ให้ดีซึ่งระบบการระบบการ ออกอากาศมันเป็นระบบแผ่นเสียงอยู่ นะครับซึ่งในยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยก็คือเป็นเทปและแล้วก็เป็นซีดี นะครับฉะนั้นเนี่ย แผ่นเสียงส่วนใหญ่จะอยู่ใน กับในมือดีเจ นะครับเพื่อที่จะโปรโมทให้คนไปซื้อเทปนั่นเองดังนั้นเนี่ยแผ่นเสียงก็จะ บางบางชุดที่เขาไม่ได้คิดว่าจะจะขายแผ่นเสียงเป็นหลักเนี่ยก็จะผลิตออกมาน้อยเอาไว้แจกเฉพาะดีเจ บางสถานีด้วยซ้ำครับผม
อืมมีแผ่นไหนที่แพงมากๆเลยไหมครับถ้าเป็นเพลงไทย
ก็ ก็มีหลายแผ่นนะครับอย่างที่ถ้าอยู่ใกล้ๆมือก็น่าจะเป็นแผ่นนี้ ดีมาเลยนะครับ ก็คือปานศักดิ์ นะครับซึ่งจริงๆตอนนี้เขาผลิตอันนี้ก็ไม่มีปกด้วยนะฮะเป็นแค่ปกแจก
ตอนตอน original ครั้งแรก
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งข้างในเนี่ยมันก็มันก็เป็นแผ่นของแท้แหละครับเห็นว่า เขาที่บอกว่าเขาเอาไว้ขายเทป ฉะนั้นเนี่ยสถานีวิทยุก็ไม่จำเป็นจะต้องมีปก ก็คือเอาไว้ให้เปิดเฉยๆ นะครับแต่ปกเนี่ยคือปก มีมีคนเอามาทำใหม่
อ่าแต่แผ่นข้างในยังเป็นแผ่นเก่า
ใช่เป็นแผ่นเดิมอยู่ แต่ว่ามีมีมีการที่เรียกว่าเอา ผมว่าเรามีปกที่ดีอยู่อันนึงเนี้ยแล้วมี อ่าจะมีพี่ในวงการเนี่ยเขาเป็นคน ทำปกนี้ออกมาหลายๆปกนะครับเพราะว่าบางบางปกมันไม่มีออกมาหรือว่ามันหาน้อยอย่างเงี้ยครับก็ให้มันมีปกเพื่อที่จะแบบ ไว้สะสมเนาะจริงๆอันนี้น่าจะเอามาจากเทปนั่นแหละ แล้วก็มา มาแบบจัดเรียงใหม่อะไรเงี้ยครับแต่แผ่นนี้จะเป็นแผ่นเดิมนะครับอย่าง ปันศักดิ์ชุดนี้จริงๆแล้วก็ในตลาดตอนนี้ก็หลักหมื่น ครับอยู่ที่สภาพด้วยครับ
ครับ ผมเห็นมีอีกอัลบั้มหลายคนน่าจะคุ้นเคยเบิร์ดธงชัยอัลบั้มแรกอันนี้น่าน่าจะเก่าปก
เก่ามากอันนี้ก็คือ นี่ฮะตามสภาพเนาะตามสภาพ เก่ามากนะครับแล้วก็จะมีแบบ อภินันทนาการจากแกรมมี่ ก็คือเป็นการ
อันนี้คือที่ที่อยู่ที่สถานีวิทยุเลย
ใช่มันเป็นแผ่นที่แจกสถานีนั่นเอง นะครับซึ่ง พอถึงจุดที่ซีดี มาครองประเทศแล้ว ประมาณปีสาม สามแปด สามเก้าเนี่ยแผ่นเสียงก็เลิกผลิตไป นะครับ ก็ ตรงนี้ก็คือจะเป็นลักษณะเนี่ยนะฮะของการแจก แจกเอาไว้ให้ดีเจช่วยเปิดเพลงของเบิร์ดหน่อยชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
สภาพข้างในเป็นไงบ้างครับ
สภาพ
ชุดนี้
ก็ใช้ได้อยู่ครับผม มีรอยบ้างมีริ้วรอยตามกาลเวลานะครับเพราะว่า ถ้าเห็นอย่างนี้ก็แน่นอนว่าส่วนใหญ่จะเป็นแผ่นที่ดีเจเขาผ่านมือดีเจมา
และยิ่งอัลบั้มไหนฮิตเนี่ยก็จะมีโอกาสเปิดบ่อยหน่อย
ก็จะ ใช่เปิดบ่อยหน่อยดังนั้น track ส่วนใหญ่จะเป็น track แรกด้วยมันก็จะมีความก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่ พอสมควร
มีแผ่นจากยุค เก้าสิบ ที่เข้าใจว่าช่วงหลังเรากลับมาทำใหม่พอสมควรเหมือนกัน
เยอะเลย
อ่ะมีลองแนะนำไหมครับ
ครับ อืมก็แน่ๆครับอย่างชุดนี้ ก็คือเป็นชุดห่างไกลของเบิร์ดกับฮาร์ทนะครับซึ่ง พี่เบิร์ดพี่ฮาร์ทเนี่ยเขาได้ เรียกว่ารีมิกซ์ใหม่หมดเลย เอาต้นฉบับ เพราะว่าพี่เขาได้เก็บตัว mastering ที่เขาทำเอาไว้อยู่แล้ว เอามาแยก track ใหม่แล้วก็รีมิกซ์ใหม่เสียงร้องคือเป็นการ mix ใหม่หมดเลย นั้นเสียง จะต่างจากตัว original เดิมซึ่งหายากมากๆนะทางพี่ๆเขาก็ได้ผลิตออกมา ซึ่งอันเนี้ยจะเรียกว่าเป็นแบบรีมิกซ์เลยก็ได้ก็คือ เอาเบสเอากลองมาผสมกันแบบหลายๆ track แล้วก็มาใส่ ลงไปแล้วก็บันทึกเฉพาะเป็นแผ่นเสียงโดยตรง ก็จะเป็นแผ่นที่ ค่อนข้างออกมาเสียงดีแล้วก็ สมใจพี่เขาแล้วก็ถือว่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง นะครับ
คือของเก่าก็เจ๋งของใหม่นี่ก็ดี
ก็ดีเหมือนกัน
ป๋าเบิร์ดคลีน
จะคนละแบบกันเลยเพราะว่าเขาเป็นการรีมิกซ์ นะครับ sound ก็อาจจะแบบเป็นทันสมัยหน่อย นะครับโอเคแล้วก็มีชุดหนึ่งเนาะที่อยากจะแนะนำ ก็คือ T-Bone ชุดกอดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นแผ่นเสียงที่ออกมา หลายปีแล้วเหมือนกันนะครับซึ่ง ปีปี สองพันสิบสี่ นะครับซึ่งตอนนั้นแผ่นเสียงยังไม่บูมมากตอนนั้นเนี่ยจะมีการที่เรียกว่า ค่อนข้างประณีตกับการ remaster นะครับซึ่งชุดนี้เขา เป็นซีรีส์ของ บี ซี Telo ที่ได้ที่เป็นลิขสิทธิ์เพลงของพวก เบเกอรี่ด้วยแล้วก็ของ Sony นะครับ ก็เอา master ไป ผลิตใหม่ไปทำใหม่ที่ Abbey Road เลยสตูดิโอ Road Studio ที่อังกฤษ
ซึ่ง The
ให้ฝรั่งเป็นคน mix เลย
อ่า The Beatles คือบันทึกเสียงที่นั่น
ใช่ก็คือ Abbey Road คือสตูดิโอที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็สำคัญที่สุดของโลก นะครับก็ทางผู้ผลิต ก็แบบเต็มที่เลยครับก็คือ ไปผลิตที่อังกฤษแล้วก็ให้ฝรั่ง ที่เป็น engineer ที่ที่ Abbey Road เลยนะเป็นคนที่จะ เป็นคนทำให้เลยดังนั้นตอนนั้นเสียงจะออกมาดีมากๆนะครับ
ครับอย่างแผ่นนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อืมอันนี้คือใหม่ๆเลยก็น่าจะมี ห้าพัน
อืมก็ถือเป็นของที่หายากไหมครับชุดนี้
ก็ค่อนข้างยากแล้วครับ คือ ถ้าหายากด้วยความที่ผลิตน้อยด้วยแล้วก็ ผลิตน้อยไม่พอแล้วเสียงมันยังดีด้วย ฉะนั้นผมก็ได้มาก็ ก็แรงอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็ไม่ได้ซื้อตั้งแต่ตอนนั้นนะครับเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้เริ่มเล่นแผ่นกัน นะครับอันนี้ก็เป็นแผ่นที่ เสียงดีมากๆเลย นะครับ เอาอีกไหมครับอ่าอีกสักชุดหนึ่งก็นี่เลยครับ พี่ตุ๊กวิยดา นะครับก็ อยู่ในชุดให้ทั้งใจอันนี้เป็นยุคที่แผ่นเสียง มาลอมาล่อและใกล้ตายแล้วนะครับก็ขายเทปขายซีดีแล้ว นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นแผ่นตัดนั่นเองขนาดขนาดปกยังไม่ทำนะฮะปกไม่ได้ทำเนาะ จะเป็นเหมือนใบแทรก ที่ให้พอรู้ว่าเนี่ยพี่ตุ๊กร้องนะอะไรเงี้ยเป็นอัลบั้ม ตุ๊กก็จะมีแค่นี้เอง
อ่าชุดนี้ก็คือเขาไม่ได้ขายทั่วไปแต่ไปสถานีวิทยุเหมือนกัน
ไม่ได้ ไม่ได้ขายเลยไม่ได้ขายใช่ซึ่งเห็นเลยครับว่ามีคำว่า sample <laughs> นะก็คือเป็นแผ่นแจกนั่นเอง แล้วก็มีแค่สี่เพลงก็คือเป็นเพลงที่เอาไว้โปรโมทนั่นเอง นะครับก็คือบังคับเลยว่าดีเจเปิดสี่เพลงนี้พอ นะจะมีเพลง ดังๆก็คือดอกไม้ขีดไฟกับดอกทานตะวันน้อยใจ ฝันลอยๆนะครับซึ่ง ส่วนตัวผมชอบแผ่นนี้มากเพราะว่าการผลิต เพลงของชุดนี้พี่เกียงเป็นคนโปรดิวเซอร์ ซึ่ง ค่อนข้างจะเป็นอนาล็อกมากๆนะครับ
เกียงเกียรติศักดิ์เวทีคณาจารย์เฉลียงนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับพี่เกียงนี่เลยนะครับซึ่ง จะใช้ดนตรีจริงหมดเลยไวโอลินวิโอลาเชลโลหรือกลองอะไรต่างๆเครื่องเคาะต่างๆเนี่ย ใช้ของจริงหมดแล้วก็ อัดแบบค่อนข้างจะอนาล็อก ฉะนั้นเสียงจะออกมาค่อนข้างจะดีมากๆเลย นะครับ แค่สี่เพลงก็คุ้มครับผม อันนี้ก็คือแผ่นที่คิดว่าน่าสนใจสำหรับวงการเพลงไทยนะครับ
อยากเริ่มเล่นแผ่นเสียง ควรมีงบอย่างน้อยเท่าไหร่ดีครับ
อืม ก็จริงๆแล้วสมัยนี้เนาะถ้า ในยุคนี้มันมีของเยอะแยะมากมายนะครับที่ สองสามพันจริงก็มันก็เล่นได้แล้วแต่ว่า มันก็อาจจะเป็นเรื่องของการแบบ เล่นสนุกมากกว่า เล่นสนุกกับความหมุนของมันหรือว่าเออมี มี ไปปาร์ตี้ไปต่างจังหวัดนี้ก็เที่ยวไปฟังเล่นๆเนี่ยครับแต่ถ้าผมจะแนะนำก็ อยากจะให้สัก หลักพันเนาะเจ็ดแปดพันสักหมื่นหนึ่งเนี่ยไม่เกินเนี้ยก็คิดว่าโอเคแล้วนะครับอ๋อผมก็อยากจะแนะนำตัวชุดเซตของ Audio Technica ตัวนี้นะครับก็เป็น เซตสำหรับเริ่มต้นซึ่งให้เสียงดีด้วยแล้วก็เป็นการแยกลำโพงด้วยนะครับมีลำโพงมาให้เป็น เป็น พร้อมกันเลยนะครับเป็นเซตพร้อมกันนะครับก็เล่นง่ายแล้วก็ดูแลรักษาง่าย ครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับก็ ตัวนี้จะเป็นระบบ auto ด้วยนะครับ จะมี speed นะครับปกติแผ่นเสียงก็จะมีหลักๆจะมีอยู่สอง speed นะครับคือสามสิบสามกับสี่สิบห้า ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสามสิบสามซึ่งเป็นอัลบั้มเต็มหรือเป็นแผ่นใหญ่นะครับหรือเราเรียกว่า long play นะครับก็จะใช้เบอร์สามสิบสาม นะครับ โอเคดังนั้นเราก็วางแผ่นลงไปนะครับ ซึ่งอของ Audio Technica ตัวนี้จะเป็นระบบ auto ด้วยจะง่ายมากสำหรับมือใหม่นะครับเราวางแผ่นไปแล้วเรากด start นะครับมันก็จะทำงานเองเลยนะครับ ไปอยู่ที่ track แรก นะ การที่แยกลำโพงมันจะ นะมันจะ สะท้อนความเป็นอนาล็อกได้ดีกว่าที่เป็น ลำโพงในตัว เดี๋ยวถ้า ถ้าเบื่อเพลงนี้แล้วเราก็เปลี่ยนได้นะครับนี่เราก็ยกเลยก็ได้นะครับ นะแผ่นเสียงเป็นอะไรที่ค่อนข้าง แล้วแต่ผู้ซื้อผู้ขาย ครับถ้าเกิด มันเหมาะกับเงินที่เราต้องจ่ายไปเนาะ นะครับถ้าคน <laughs> ถ้าความสุขมันอยู่ที่อยู่ที่เรื่องของ ความ พอใจแล้วว่าเออซื้อมาแล้วมันไม่แพงเกินไปอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่า เออ ของมันมันมันมีค่าที่เราจะจ่าย นะครับ ถึงแม้ ห้าพัน แต่ว่า มันเรามีความหลังกับแผ่นแผ่นนี้แล้วเรารู้สึกชอบตั้งแต่สมัยวัยรุ่นอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ก็จะมีความสุขได้ นะ